सयो सकेन भने आफै घरमै राखेर
ป้าไก่ ถ่ายมาที่เกตด้วย
त्यसले गर्दा दर्जन आउने, दर्जा हटाउने, दोष आउने नसर्ने, घरमा परिवार सबै
ป้าไก่
सबै त्यस्तो त्यस्तो ठुलो हो।
เอแกบอกว่า
तपाईँ तामाङ हो कि
ไม่แน่ว่าเดี๋ยว
नेवार?
อ่า
अनि Zungdü यसो Zungdü नाम थाहा भएछ नि त तपाईँलाई।
अलिअलि पढेछु।
लामा अक्षर आउँछ?
आउँदैन।
ए
अलिअलि यसो सोधपुछ गरेछु।
तपाईँ Zungdü भन्नेको
हजुर।
थाहा भएछ नि त।
अँ।
म बाहिरबाट कहाँ कहाँको मान्छे पढ्ने दिएपछि अनि पढ यहाँ पढ्छ, पढ्ने पढ्ने दिन्छ।
หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มหนังสือเล่ม Zungdü
อืม
แล้วก็ใน Zungdü Domang ก็คือในนี้ก็จะมีทั้งหมดร้อยกว่า
यो
หัวข้อทั้งหมด
यो बत्ती बाल्नु न।
อ๋อบอกว่าถ้าจะเปิดไฟก็ได้นะ
เปิดไฟได้ไหมมัน
อืมอืม
ติ๊กซะ
นี่
อ่าแล้วก็มีทั้งหมดไม่ต้อง
เปิดไหมลองเปิดไหม
อ่ะต่อเลยค่ะ
แล้วก็มีทั้งหมดร้อยแปด
ร้อยแปดบท
อ่ามากกว่าร้อยอ่าร้อยแปดบทแล้วก็จะเป็นของตาลามัญจุศรีอะไรแบบนี้
อ๋อไม่สวยไม่สวย
ที่พี่คือ
อ่าใช่ครับ
นี่คือที่ของสถูป้ามีอยู่ใช่ไหมคะ
อ่ามีอยู่ใช่ครับอันนี้
अनि यो किताब बिरामी भएपछि पढ्ने, बिरामी नभएपछि
อ่า อืม
जहिले जहिले पढे पनि हुन्छ।
แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็จะหนักไปทางแบบว่าช่วยสะเดาะเคราะห์แล้วก็สิ่งชั่วร้ายปัดออกไปแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนป่วยในบ้านอะไรแบบนี้ก็ก็จะเราก็จะอ่านกันแต่ถ้าในกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านไม่ออกสวดไม่ได้ก็ถึงแม้ว่าเราสวดไม่ได้ก็เอาไปเก็บไว้ในบ้านก็จะเป็นมงคลต่อ
อืม
บ้านหลังนั้นก็เป็นซึ่งเป็นมนตราที่เขียนอ่า
ตัวแทนตัวแทนของการเคารพ
อ่าเป็นเขาเป็นหนังสือที่เขียนมนตราไว้ค่อนข้างที่จะ อ่ามีอิทธิพลต่อบ้านหรือว่าสถานที่ เพราะฉะนั้นก็
พุทธานุภาพ
พุทธานุภาพเนาะอ่า ก็
अनि यो चाहिँ यहाँ बौद्धमा किन्नु पाउँछ। अनि यो किनेर लगेर तपाईँ थाइल्यान्डको उनीहरू घरमा
อืม
यो चौधो कोठामा दराजभित्र राखेपछि यसो राखे पनि हुन्छ।
โอ้
อืมเขาบอกว่า ถ้า
हामी कोही कोही हामी यहाँ नेपालमा कोही कोही बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट धर्म मान्नेहरू पढ्नु सकेपछि महिना महिनामा पढ्ने, पढ्नु नसकेपछि एक वर्षमा एकपल्ट पढ्ने
เออ
पढ्ने लामाहरू चार पाँचजना
อ่าแต่เขาบอกเขาก็แนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ก็ก็คือซื้อที่บอด้าได้นะครับก็
बोलाएर त्यसो।
อือฮึ
คือเราก็มีจัดส่งไปที่เมืองไทยด้วยเนาะ
เรามีของเรามีอยู่แล้วค่ะสถูป้ามีมีมีอยู่แล้วค่ะ
ก็ ก็แล้วก็จากนั้นก็คือเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็แนะนำให้อ่านก็คือนิมนต์พระถ้าเกิดเราเป็นไปได้ก็คือนิมนต์พระหรือคนที่อ่านได้ก็อย่างน้อยก็นิมนต์มาหนึ่งครั้งอ่าสาธยายปีละหนึ่งครั้งอย่างน้อย
สาธยาย ปีละหนึ่งครั้งแต่ถ้าไม่ได้ก็คือนำไว้ตั้งเคารพบูชา
อืม นำไปตั้งไว้เคารพในห้องห้องพระ
อ๋อ
ได้เลยนะครับ
นี่ก็คือเป็น
यो
Zungdü Domang นะคะ
चाहिँ
ใช่ครับ
एक सय दुई सय बेग्लै बेग्लै दुई सय थरी छ होला
อืม
यो एउटा पौमा
อืม
पौमा
นี่คือภาษาเนเนวารี
เนเนปาลี
เนปาลี
อืม
เพราะว่า
उनीहरू बिहान यहाँ पुगेछ,
हजुर
बिहान यहाँ आएको छ
पहिला एकचोटि आएछ।
एकचोटि।
अँ
या
เมื่อก่อนเคยถามแกถามว่าเคยมาเมื่อก่อนไหมก็บอกเคยมาแล้ว
เคยเคยมาที่นี่คือชื่อวัดอะไรคะ
यहाँ यहाँ गुम्बाको नाम के भयो?
हजुर,
यहाँ गुम्बाको नाम के हो?
यो यो सबै ठाउँ सबै
अँ गुम्बा
यो गुफाको नाम असुरा,
होइन असुरा गुफा भयो होइन,
อาสุระ
यो गुफाको नाम,
गुम्बाको नाम
यो गुम्बाको नाम पेमा होसालिङ
เปมา
पेमा पेमा गोर्सालेङคือชื่อวัดทั้งหมด
होसालिङ, यो पूजा गर्ने गुफाको नाम,
อ๋อที่นี่คือเปมาโคไซเลน
เปมา
อ่าเป็นวัดเป็นเป็นวัดเนี่ยคืออ่า
โคไซเลน เป็น สถานเป็น
यो गुफाको नाम
อาณาพุทธสถานทั้งหมดตรงนี้หมดเลย
อืม แล้วก็ตรงถ้ำนี้ก็จะเรียกว่าอสุระ
เป็น อาสุระอันนี้คือเป็นตัวเอ่อ
อ่าถ้ำอสุระ
upper
यो
upper อสุระ
upper upper อสุระ
ท่านจะเล่าประวัติได้ไหมได้ไหมคะ
ท่านนะयो गुफाको अलिक केही बारे भन्नु मिल्छ?
हजुर,
हाम्रो गुफा छ नि,
अँ
गुरु रिम्पोचे बस्नु भएको गुफा होइन,
तिन वर्ष छाम बस्नु भयो,
तिन वर्ष बस्नु भएको है।
तिन वर्ष गुफा बस्नु भयो। यो
अँ
भित्र किला छ नि,
हजुर।
थाहा छ?